อืด เอาขี่ฟ้าเลยพี่ อุ้ยบางนี่ นี่เลยครับ ผมเป็นคนที่มักบั้งไฟพี่น้องแต่ว่าก็ขับรถผ่านมา แวะขับไปเบิ่งแล้วที่นี่โอ้ยอยู่กลางทงเลยพี่น้องฮ้อนก็ฮ้อน เอา อืด โอ้ย แดดส่องตาเอานี่ นี่อยู่นี่ครับ ควายเพิ่นเนี่ยเอา เคี้ยวหญ้าแล้วก็มาให้กินนะ พี่น้องครับมื้อนี้โชคดี มาเบิ่งควาย
จังไหนรถมันหลายนึงค่ะ
มันตกใจรถที่นั่นไปว่าบั้งไฟน่ะ เอา สามสิบสี่สิบตัวเลยเนาะเอาเอาลงน้ำบ่ย่ายเนี่ย
เออเออใจลง
ควายฝูงนี่สมัยก่อนน้ำท่วมนี่มันมันอยู่มันอยู่หม่องนี้เนาะ ผมเคยไปถ่ายรอบนึงแหละสมัยมูนหมด สายสายสายไอ้พ่อคุ้มฝูงตัวใดนะมีบ่
ลงลบลงน้ำเร็ว
อยู่บ้านน้องแค่พี่น้องน้องน้องแค่นี่นี่เอาลงน้ำลูกไป เออผมเป็นช่องช่อง YouTube ตัว พอดีสิไปเบิ่งไฟมันมันฮ้อนก็เลยหนีมาเบิ่งสิกลับคืน
ว่าแต่ได้เงินพ่อเลย
<laughs> บ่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  อย่าเฮ็ดได้ลูกเฮ็ดได้มาเบิ่งกันเอา
ลงลบลง
ขอคุควายอยู่ตัวนี้บ้านน้องแค่นะแม่เนาะ สามสิบสี่สิบตัวกว่า เออควายฝูงนี่ผมเคยทายตอนน้ำมันท่วมมา
เออไปหยังพ่อค่ะจังบ่มีมาหาซื้อ
บ่
เจ้าคือบ่โฆษณาให้มัน
อยาก อยากขายบ่อยากขายบ่ เดี๋ยวจะให้เขาเบิ่งให้เด้อพี่น้องอ่ะเพิ่นสิขายอยู่เด้อพี่น้องแล้วมันจับได้บ่เวลาเขาต้นแรงๆนี่จับได้บ่ แน่นั่นทีละนี่เป็นแนวนี้ที่ควายไล่ธงเขินไล่ไล่ธงเนาะ ควายตัวนี้พี่น้องเป็นควายไล่ธง ใจจะขายแท้เนาะ ในน้องนี่มีปิงบ่แม่ ห่วยผมย่านปิงเด้ผม <laughs>
ลงยีราลงลงลง
ไปลงอาบน้ำลูกไป มื้อนี้โชคดีมาก ไอ้มาเบิ่งมาจอบเบิ่งบั้งไฟพี่น้องครับบัดมันฮ้อนโพนหนีมาก่อน <laughs> บ่มักบั้งไฟพี่น้องจะมาเห็นงัวควายกันไทยให้พี่น้องทั้งบ้านเบิ่งนำกันเนี่ย โอ้ยหลาย มาสินับจังได๋ว่าเป็นตัวแม่ตัวตัวผู้นี่เบิ่งจังได๋กันเนี่ย
โอ้ยมันบ่ได้นับจักเทื่อ
น้อ โอ้แต่ว่าขอแบ่งหน่อยน้อใครอยากแบ่งก็แบ่งเอาเด้ออยู่บ้านน้องแค่ครับน้องแค่นี่นะเอาลงไปแล้วครับ เอาเอาเบิ่งนำกันนะ พูนบุ้ยเห็นแต่ดากโกดโกดทุกคน
ไปหยังรถมันจังมาลงแต่สายนี่ รถบังไฟ
มันลงพูนบ่ได้
เนี่ยหัวสะพาน
บ่ได้ลงบ่ได้ มันมันสั้นรถมันติดบางคนจังเกินหนามันมันควานมันเลยมันหนีมันลงหนีมันเขาบอกกันแล้ว
ก็พ่อเขาว่าลมมาไปห้าง
เออมันลงทางนี้
ค่ะ
โอ้ยหลายพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดต้องการมาแบ่งแม่เพิ่นให้แบ่งอยู่นอนเดี๋ยวสิขอเบอร์เพิ่นให้ หลายอีหลีพี่น้องครับผม พูดนะก็เรียกว่าควายไล่ทุ่ง ทั้งนานี่ เอาเบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่งเอาได้เบิ่งเอา พูดนะโอ้ย มันจะมีบั้งไฟขึ้นอยู่มือนี้พี่น้องครับรถกำลังเข้าไปนี่บ่แม่นไปเก็บเห็ดได้พี่น้องเพิ่นเออบั้งไฟนะ <laughs> คุณแม่มีเบอร์โทรศัพท์บ่ใส่เอาไว้ก่อนเร็ว
โอ้ยบอบอเคยใส่โทรศัพท์
อ๋อมาหาแม่ยังซื้อยังครับผม
โอ้ยมาถามว่าน้องแค่เขาหูเมด
ซื้อ บัตรต้องแค่น้อยย่ายังซื้อเอาซื้อจังได
เออบ่ต้องบอกซื้อบ่ต้องบอกซื้อ
บ่ต้องบอกซื้อเนาะบัตรต้องแค่
มีทัวไปเลย
เออแต่แต่บ่บอกเขาก็มาแล้วเขาถาม บัตรต้องแค่พี่น้องเด้อ เลี้ยงอยู่นี่แล้วในวัดนี่บ่ มัดไว้อยู่นี่บ่ครับ เอาเอาเบิ่งกันพี่น้องครับ ใส่พอคุ้มฝูงตัวใด พอคุ้มฝูงตัวใด ตัวเถิกบ่ โอ้มีเขาเขาอุ้มบาทก็มีพี่น้องตัวนั้นงามตัวนั้นเขา อุ้ย เอา มักชอบโทรมาหาเพิ่นพี่น้องมาหาเพิ่นดีกว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ให้เบอร์ไว้พูด เอาเดี๋ยวคลิปให้พี่น้องเบิ่งทางบ้านแล้วครับเอาขึ้นมาอีกแล้วนั่น นี่นี่ต้นนี้งามพี่น้องนี่นี่ต้นนี้เขาต้นนี้อาจจะเป็นแม่คุ้มฝูง ต้นนี้เขางามพี่น้องต้นนี้แม่คุ้มฝูงบ่นี่ โอ้แม่ใหญ่เขาของลานต้น โอ้นี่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 แม่คุ้มฝูง นี่แม่คุ้มฝูงตัวนี้ครับพี่น้องครับนี่นี่นี่ โอ้ยถอยก่อนขึ้นมาหลายแล้วเว้ย ท่านสนสนใจกับมาบ้านน้องแค่พี่น้องครับเพิ่นตกใจพอแน่เพิ่นเพิ่นบ่ได้ยินเสียงผมนะ โอ้ยอาบสาเลยพี่น้องเด้อเอาเบิ่งเอา บ้านน้องแค่พี่น้องจะได้กับมาเอาพี่น้องมามามาขอแบ่งเพิ่นได้เด้อ พูดแล่นยังคักเลยเอาเอา เอา ตื่นคอกแล่นเอาเอา อึ๊บอึ๊บ ควายมันตื่นตื่นรถไปไปเบิ่งไฟพี่น้องมันแล่นตกลงกี่มันเลย สนามบั้งไฟมันต้องแค่อยู่นี่บางทีนี่ควายมัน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 เห็นรถมันก็เลยแล่นลงน้ำมัน ควายตื่นควายตื่นเนาะ พูนโอ้เพิ่นเอาหญ้าให้กินไหม เพิ่นเพิ่นไปเกี่ยวหญ้ามาเพิ่นนี่มันเห็นหญ้ามันก็เลยแบบ นี่แหละปัญหาชาวนาไอ้ชาวเกษตรกรเลี้ยงควายครับ เห็นหญ้าบ่ได้ครับแล่นใส่จังคักกันพุ่นเลย อู้ <laughs> รถควายมันตื่นพวกไปเบิ่งบั้งไฟครับผม โอ้ยหลายแห่งพี่น้องครับ เพิ่นสิแบ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อมาเอาเด้อเพิ่นเพิ่นใหม่เบอร์มาเอารถนั่นคอกด้วยนั่นน่ะคอกเลยหั่นน่ะ ลงมาต้องทางไอ้นาวัดน้องแค่เลยครับแล้วมาถามเพิ่นว่ามีเจ้าเดียวที่ว่าเลี้ยงอยู่นี่ล่ะเพิ่นขายอยู่ครับแต่ว่าต้องมาแบ่งเอาแต่มันต้องจ่อยๆนั่นน่ะวะ จ่อยๆมันมันบ่อ้วนครับ นี่คือเอิ้นว่า ควายลากมันเฮาเอิ้นว่าควายควายไทยนั่นน่ะ กระปอดกระแปดคือสิว่าแพงพี่น้องครับมาถามเอาเองพี่น้องเด้อ บ่ได้ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้เด้ ไป อืด เอาขี่ฟ้าเลยพี่ อุ้ยบางนี้ นี่แหละครับ ผมเป็นคนที่มักบั้งไฟพี่น้องแต่ว่าก็ขับรถผ่านมาก็แวะขับไปเบิ่งแล้วที่นี่โอ้ยอยู่กลางทงเลยพี่น้องฮ้อนก็ฮ้อน เอา อืด โอ้ย แดดส่องตาเอานี่ นี่อยู่นี่ครับ ควายเพิ่นเนี่ยเอา เคี้ยวหญ้าแล้วก็มาให้กินนะ